โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโมกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ จะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าเรานั่งห้อยขานะคะนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวริมน่านห้อยขาพิษณุโลกนะคะ โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ กินไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะ นั่งแบบนี้เลยดูแบบสบายมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ แบบชิลมากเลยนั่งไปแล้วก็เวลาเราสั่งอาหารมาใช่ไหมแล้วเราก็ดูวิวแม่น้ำอะไรไปแล้วก็ต้นไม้แบบแค่บรรยากาศนะก็10 เต็ม 10แล้วค่ะ ทางร้านนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยต้มยำสูตรโบราณเลยค่ะ แล้วก็เป็นบะหมี่โบราณหมูเด้ง เล็กต้มยำห้อยไข่1ชามค่ะ
ชาม
แล้วเห็นเขาว่าเด็ดเป็นกะเพราไก่ห้อยไข่
หมดครับ
หมดแล้วเหรอ โอ้โหอังั้นเอาเกี๊ยวกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
15แล้วครับ
เป็นปีที่15แล้วใช่ไหมคะ
10 เข้า 16
เข้า16แล้ว
ครับ
ร้านนี้มีแฟรนไชส์ไหมคะ
ไม่มีครับ
ยังไม่มีนะคะแล้วร้านนี้รับออกงานนอกสถานที่ไหมคะ
ครับ ไม่ครับ
ไม่นะคะ นี่เป็นเบอร์โทรของทางร้านนะคะแล้วก็สื่อหลายช่องนะคะ
ครับ
ได้ออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะตามนี้เลยนะคะ
ฮะ ฮะ
Facebook นะคะ Instagram นะคะ
เปิดทุกวันครับ
ค่ะ
2 โมงถึง4 โมงเย็นครับ
คือ8โมงเช้าถึง 4โมงเย็นเลยนะคะด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
<laughs> นี่มาทางครอบครัวเลยไหมคะเนี่ย
ค่ะมา
นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเวลามาส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ ที่มน.เขาจะมาแวะร้านนี้ประจำเลยโทษนะคะ ทำไมถึงมาร้านนี้คะ
อร่อยค่ะแล้วก็บริการดี
บริการดีแล้วก็เมนูที่ชอบสั่งเมนูอะไรคะ
ค่ะ เมนูต้มยำห้อยไข่แล้วก็กะเพราไก่ห้อยไข่
กะเพราไก่ห้อยไข่ก็มีเหรอคะ
ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
อร่อย
โอเค อ๋อมาบ่อยไหมคะ
ก็มาส่งทีไรก็มากินต้องมากินทุกทีอะค่ะ
อ๋อ น้ำเก๊กฮวยสีสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ หอม อ๋อ ชื่นใจค่ะหวานกำลังดีแล้วก็หอมเก๊กฮวยนะคะชิมเกี๊ยวกันนะคะ
โดนพี่เขา
นี่ จิ้มลงไปอย่างนี้ค่ะ น้ำจิ้มเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้ม
ไก่
ไก่นะคะนี่ อร่อยออกรสเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึงค่ะอร่อย กินเลย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ ว้าวน่ารับประทานมากๆเลย โอ้ นี่ค่ะได้มาแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำห้อยไข่นะคะ เมนูนี้อยู่ที่50 บาทค่ะก็จะมีแบบเป็นไข่ยางมะตูมนะคะแล้วก็เป็นหมูสั่งเส้นเล็กมาค่ะเห็นเขาบอกว่าเส้นเล็กเนี่ยฮิตสุดเลยแล้วก็มีหมูนะคะถ้าเป็นหมูแดงหรือหมูย่างแล้วจะมีเกี๊ยวกรอบมีลูกชิ้นค่ะ นี่เราดูเส้นนะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ช้อนพิเศษดูดิ ไม่เหมือนที่ไหนเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ก๋วยเตี๋ยวออกรสเข้มข้นต้มยำเลยนะคะเปรี้ยวเค็มต้มยำที่นี่นะคะจะเป็นถั่วลิสงคั่วค่ะแต่ว่าน้ำของเขาเนี่ย มีความรู้สึกว่าเหมือนหอมแบบว่าเครื่องต้มยำนะคะเช่นพวกใบมะกรูดตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยเลยค่ะเป็นรสชาติที่เข้มข้นเลยนะคะ เส้นหมูสั่งเป็นเส้นเล็กค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมเส้นกันนะคะ อร่อย รสชาติเปรี้ยวของเขาเป็นรสชาติมะนาวนะคะหอมมะนาวขึ้นมาเลยอะค่ะลองชิมหมูกินหมูกับผักค่ะ ดูว่า หมูรสชาติเป็นยังไงนะคะ ลูกชิ้นค่ะ นี่เลยค่ะไข่ยางมะตูม ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยสวยแล้วนะคะเนี่ย <laughs> โมคนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนี่น่าจะเด็ด อืม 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 ไข่ยางมะตูมเด็ดมาก อร่อย ผักนี่ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยนะคะ เขาลวกมาได้ดีมาก เส้นนุ่ม น้ำซุปอร่อยกลมกล่อมค่ะ รวมๆแล้วเด็ดมากเลย กินกับเกี๊ยวค่ะ ร้านนี้มีที่มาที่ไปไงบ้างคะ
มา เกิดจาก เมื่อก่อน พ่อค้าแม่ค้าเขาขายอยู่ ในแพครับ
อ๋อ ในแพที่ริมน้ำเนี่ยค่ะ
ที่ริมน้ำทั้งสองฟากฝั่ง
ค่ะ
ต่อมาก็เทศบาล ว่า สกปรก ทำให้แม่น้ำเสียก็ต้องขึ้นมาขายกัน ด้านบนครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขา อุ๊ยไข่ยางมะตูมอร่อยมากเลยอ่ะ คือแดง คือชอบนางมาก
เส้นเล็กห้อยไข่ แต่คนกินนั่งไข่ห้อย
อืม ขำๆนะคะ เข้ากันกับเกี๊ยวทอดมากๆเลย
แล้วก็ เข้มข้นเลย
อืม ดูท้องเขาดิ โมจะขออนุญาตกินเกี๊ยวทอดด้วยนะคะ เกี๊ยวทอด กับน้ำจิ้ม อร่อย โมจะบอกว่าที่นั่งห้อยขานะคะ ไม่ได้มีเฉพาะบริเวณด้านหน้าร้านนะ มีทั่วทุกมุมร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านล่าง แล้วก็เป็นตรงกลางก็มีนะคะ เขาจัดเป็นมุมๆไว้อะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบด้านหน้าก็คือด้านหลังมีนะคะ เป็นแบบส่วนตัวเลย แต่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าเป็นห้องส่วนตัวนะ หมายถึงว่ามันเป็นมุมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วโมจะพาไปร้านใหม่ๆในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ บ๊ายบายค่ะ